ทุกคนครับวันนี้ มาเยือน RNG ของ Central World นะครับผมเนี่ยตะกี้นี้ครับนี่ครับวิ่ง ได้รองเท้ามาหนึ่งคู่ แล้วก็วิ่งความชัน 12 นะ pace 8 นะครับทุกคน เขาได้ลดราคาด้วยนะครับลด 600 บาทเนี่ย ภายใน 5 นาที 6 นาทีเนี่ยแหละนะครับเนี่ยครับ ของ ร้าน RNG ครับทุกคนนะครับ มีอะไรบ้างนี่วันนี้มาซื้อ Norda ทุกคน Norda 001 นะครับโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งโคตรสบายเลย บอกเลยว่าเบามากนะครับ ร้าน RNG ตรงนี้ครับ มีซิวาเนาะ เขาเป็น partner กันอยู่แล้วนะครับ มีเป้น้ำ UD นะครับ Ultimate Direction แล้วก็มีเสื้อ Altra มี อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน Norda ไซส์ ผู้หญิงครับเนี่ยครับอ่ะมี สีประมาณนี้เลยทุกคนนะครับ นะ Norda ไซส์ผู้หญิง แล้วก็ Norda ไซส์ผู้ชายครับทุกคนครับ นี่อันนี้ คือเป็น barefoot เลยนะแบบว่า รองเท้าแตะเออนะ ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีของผู้ชายครับ Norda นะ นี่เป็น 003 003 มีสองสีครับ แต่ไซส์ไม่รู้ต้องไปถามน้องๆพนักงานเองนะครับ ทุกคนครับ นี่ผมซื้อสีนี้ นี่ผมซื้อสีนี้ครับ นะครับ นะ เพราะว่าสีที่เหลือไม่มีแล้ว <laughs> นะสีนี้สวยมากเลยอ่ะเออนะเลยชอบชอบมากชอบมากเลยทุกคนนะ ที่เหลือก็จะเป็น พวก Altra นะครับ ทั้งสาย trail ทั้งสายถนนนะครับ ทุกคน นะ เนี่ยครับ Carbondale อยากได้เหมือนกันนะเอออยากได้เหมือนกัน Carbondale เนี่ย มันเจ๋งอะ่ะเออมันยืดหดได้แบบว่า auto เลยอะ่ะเออชอบนะครับ นี่นะ ประมาณนี้ วันนี้มาเยือน RNG ที่ Central World ครับทุกคนก็ น้องๆพนักงานบอกเลยว่า โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งเลยทุกคนนะครับผมนะหมายถึงว่าเป็นกันเองมากครับ นะครับ เข้ามาได้ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับทุกคนนะครับ มี กระบอกน้ำนะครับ ขวดน้ำของ Hydra Pack ด้วยนะครับ นะ850 บาทอันนี้ครับ นะก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์อีกอันหนึ่งเออ ทุกคนตะกี้นี้ลองใส่ ถุงเท้าวิ่งอ่ะ แล้วแบบ เฮ้ยแม่งนุ่มดีว่ะ อยากซื้อนะ แต่เดี๋ยวกลับมาซื้อแล้วกันวันนี้ตังค์หมด <laughs> วันนี้ได้ Norda 001เลยครับนะครับ ทุกคนครับ นะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ RNG ครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับผมนะ เราได้ส่วนลด 600 บาทครับนะครับ วิ่งลู่นะทุกคน ไปแล้วจ้า